ประเด็นหรือหัวข้อที่ผมจะมาพูดคุยให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในวันนี้ก็คือเรื่องของสลัฟคือใครสลัฟเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สลัฟฟิลลุกะห์ในด้านภาษาก็คือท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดเนี่ย ได้อธิบายไว้ว่าสลัฟก็คือบุคคลที่มาก่อนหรือบุคคลที่มีอายุมากกว่าหรือบุคคลที่ ดีกว่าหรือบุคคลที่ประเสริฐกว่านี่เลยครับคือสลัฟในด้านภาษานะครับซึ่งสอดคล้องกับหะดีษหนึ่งนะครับของท่านนบีมุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีได้กล่าวว่าเนียมัสซะลัฟอานะละกี ที่ท่านนบีมุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับท่านหญิงฟาติมาอัซซะฮรอผู้เป็นบุตร ของท่านนะครับ ท่านนบีได้กล่าวว่าเนียมัสซะลัฟอานะละกี ฉันคือผู้ที่ดีที่สุด ซึ่ง มาก่อนเธอก็คือท่านนบีเนี่ยเป็นผู้ที่ดีที่สุดที่มาก่อนท่านหญิงฟาติมาอัซซะฮรอ และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีพูดเช่นนี้เนี่ยเพื่อที่จะแจ้งให้ท่านฟาติมาอัซซะฮรอเนี่ย ได้ทราบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะเสียชีวิตก่อนนาง ก็คือหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตเนี่ย หลังจากนั้นอีก6เดือนนะครับท่านฟาติมาอัซซะฮรอก็เสียชีวิตตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และมีอีกหะดีษหนึ่งนะครับที่บันทึกโดยรอวาฮุชชัยคอน บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ค็อยรุนนาสกอรนี บุคคลที่ดีที่สุด ก็คือบุคคลในยุคของฉันนะครับในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมหลังจากนั้นเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในยุคของฉันซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือบุคคลที่อยู่ในยุคของฉันนะครับ ซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมและจากนั้นก็คือบุคคลที่ สองครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือหมายความว่าหะดีษนี้เนี่ยท่านนบีได้บอกว่าบุคคลที่ดีที่สุดก็คือบุคคลที่อยู่ในยุคของฉันนะครับก็คือ300ปีแรกแห่งอัลอิสลามนะครับ100ปีแรกก็คือในยุคของซอฮาบะห์ และในยุค100ปีที่2ก็คือในยุคของตาบีอีน และ ในยุค100ปีที่3ของ ท่านนบีก็คือ บรรดาตาบีอีนตาบีอีนผู้ที่ติดตามร่องรอยของตาบีอีนนะครับ และสลัฟในด้านบทบัญญัติก็คือ สลัฟุสศอลิฮ์ก็คือบุคคลที่อยู่ในยุคแรกที่ เดินตามร่องรอยของท่านนบีอาซาร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอีนและตาบีอีตาบีอีนนะครับในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วัสซาบิกูนัลอวลูนมินัลมุฮาจิรีนวัลอันซอรอัลลซีนะตตะบะอูฮุมวัลลซีนะตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วัสซาบิกูนัลอาวลูนและบรรพชนรุ่นแรก มินัลมุฮาจิรินจากบรรดามุฮาจิริน บรรดามุฮาจิรินก็คือบรรดาผู้ที่อพยพมาจากมักกะฮ์มายังมะดีนะห์ วัลอังซอรและอังซอรก็คือบุคคลที่ต้อนรับบุคคลที่มาจาก มักกะฮ์นะครับก็คือบุคคลที่อยู่เมืองมะดีนะห์นะครับก็คือชาวอังซอรนะครับ วัลลซีนะตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานินและบุคคลที่เจริญรอยตามว่าติดตามด้วยความดีนะครับด้วยบุคคลเหล่านี้ด้วยความดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงพอพระทัยพวกเขา วะรอฎูอันและพวกเขาก็พอใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และบรรดาผู้อธิบายตัวบท เจ้าฮาระตุตตอฮีดเจ้าฮาระตุตตอฮีดได้กล่าวว่าสลัฟหมายถึงบุคคลที่อยู่ใน300ปีแรกแห่งอันอิสลามก็คือซอฮาบะห์100ปี ในที่2ก็คือช่วงที่2ก็คือตาบีอีนและช่วงที่3คือตาบีอีนตาบีอีนและบรรดาทั้ง4เจ้าของสี่มัซฮับ สี่มัซฮับนี้ก็อยู่ในยุคตาบีอีนและตาบีอีนตาบีอีนนะครับ ก็คืออิหม่ามท่านแรกก็คืออิหม่ามอบูฮานิฟะห์อิหม่ามฮานาฟี2ก็คืออิหม่ามมาลิกอิหม่ามมาลิกี3ก็คืออิหม่ามชาฟีอี4ก็คืออิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลนะครับเจ้าของ4มัซฮับนะครับ และหลักการของซะลัฟเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร หลักการของซะลัฟเนี่ยมีอยู่4ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือจะต้องยึดกุรอานและซุนนะห์หรือว่า กุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหลักนะครับ และหลังจากนั้นก็คือความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์และหลังจากนั้นก็คืออิจมะ มิติเอกฉันท์ของบรรดาปองป่านะครับนี่ก็คือข้อแรก ข้อที่2ก็คือ สลัฟเนี่ยจะละทิ้งสิ่งที่หลงผิด สิ่งที่หลงผิดที่ออกจากอิสลามนะครับที่ออกจากแนวทางกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และประการที่3ก็คือสลัฟเนี่ยจะเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่เกี่ยวกับอัสมะวะซิฟัต เกี่ยวกับชื่อต่างๆและคุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่นะครับนี่ก็คือประการที่3และประการที่4ก็คือสลัฟเนี่ยจะไม่ตีความใดๆเกี่ยวกับ อัสมะวะซิฟัตชื่อต่างๆและคุณลักษณะต่างๆที่สวยงามยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตีความใดๆเลยนะครับ และพวกเขาก็ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่งทรงรู้ดีที่แท้จริงอย่างแท้จริงเลย เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้เพียงผู้เดียววัลลอฮุอาลัมนะครับ และเราก็ได้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าบุคคลที่ดีที่สุดก็คือบุคคลที่อยู่ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือซะลัฟในยุค300ปีแรกแห่งอัลอิสลามนะครับ หลังจากนั้นอีก600ปีไม่ได้เกี่ยวกับหะดีษนะครับหลังจากนั้นเนี่ย600ปีก็มี ท่านหนึ่งที่เป็นชัยคุลอิสลาม ที่มีความรู้อย่างมากมายมหาศาล ซึ่งท่านนี้มีชื่อว่าชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา และหลังจากท่านอิบนุตัยมียะห์เนี่ยอีก300ปี ก็มี ชัยคุลอิสลามอีกท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับบินสุลัยมานอัตตะมีมีอยู่ในฮิจเราะห์ที่900หรือ 1,000 ต้นๆนะครับ และหลังจากนั้นอีก300ปีก็คือในยุค 1,300 หรือ 1,400 ในยุคของเราเนี่ย บรรดานักวิชาการหรือบรรดาอุลามะเนี่ย ได้ให้ความเห็นว่า คนที่เป็นชัยคุลอิสลามในยุคของเราก็คือชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดบินนาซิรุดดีนอัลบานีนะครับก็คือเชคอัลบานีนะครับคนในยุคปัจจุบันเนี่ยได้ให้ความเห็นว่า ท่านเชคอัลบานีก็คือ ชัยคุลอิสลามในยุคของเราแต่ท่าน เชคอัลบานีเนี่ยได้เสียชีวิตไปประมาณ 20-30 ปีแล้วนะครับ และสลัฟเนี่ยเมื่อพวกเขาได้ยินข่าวใดๆเนี่ยพวกเขาจะตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮ์ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอินจาอะกุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยะนูอันตุซีบุกอมันบิจฮาละตินฟะตุศบิฮุอะลามาฟะอัลตุมนาดิมีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู โอบรรดาผู้ที่อีมาน อัลลอฮ์ได้เรียกบรรดาผู้ที่อีมานเนี่ยด้วยความนอบน้อมด้วยความสุภาพด้วยความอ่อนโยน อินจาอะกุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยะนู ถ้าหากคนหนึ่งคนใดเนี่ยถ้าคนฟาซิกเนี่ยคนไม่ดีเนี่ย มาบอกข่าวใดๆฟะตะบัยยะนูดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลาย ก็จงพินิจพิจารณาก่อนนะครับถ้าคนที่ไม่ดีเนี่ยมาบอกข่าวใดๆ แก่พวกท่านเนี่ยฟะตะบัยยะนูดังนั้นทุกพวกท่านก็จงพินิจพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับ ตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าข่าวเนี่ยเป็นข่าวที่จริงหรือไม่ อันตุซีบุกอมันบิจฮาละ และสู่เจ้าก็อย่าได้ติดยึดพรรคพวกอย่าได้ ติดยึดพรรคพวกที่บิจฮาละด้วยความโง่เขลา ฟะตุสบิฮุอะลามาฟะอัลตุมนาดิมีนและสู่เจ้าทั้งหลาย จะกลายเป็นผู้ที่ระทมใจจะเศร้าใจ ในสิ่งที่สุเจ้าได้กระทำไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราได้ยินข่าวใดๆมาบอกดังนั้นเราก็จงพินิจพิจารณาให้ดีก่อนนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ และสลัฟเนี่ย บรรดาสลัฟเนี่ยจะไม่มีการขัดแย้งนะครับและจะไม่มีความแตกแยกนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอัตซิมุบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกู และสุเจ้าทั้งหลายก็จงยึดสายเชือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮับลิลลาห์ สายเชือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะมีอันวะลาตะฟัรรกูอย่างพร้อมเพรียงกัน วะลาตะฟัรรกูและอย่าได้แตกแยกซึ่งกันและกันนะครับ และอีกอายะหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนะฮาซิอุมมะตุกุมแท้จริงนี่คือประชาชาติของสุเจ้าทั้งหลาย อุมมะตะวาฮิดะตันเป็นประชาชาติหนึ่งเดียวเป็นประชาชาติเดียวกันวะอานาร็อบบุกุม และฉันคือพระผู้อภิบาลของเจ้าก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระผู้อภิบาลแห่งสุเจ้าทั้งหลาย ฟะบุดู ดังนั้นสุเจ้าทั้งหลายก็จงเคารพอิบาดะห์ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด และผมก็สุดท้ายนี้ผมขอฝากอายะห์กุรอานหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า วะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮุฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน ดังนั้นใครก็ตามที่ได้ตัดสิน ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ตัดสินตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาก็คือกุรอาน ฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน ดังนั้นเนี่ยเขาเป็นบุคคลหนึ่งในบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ หรืออีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮุ ฟะอุลาอิกะฮุมุลซอลิมูน ดังนั้น ผู้ใดก็ตามนะครับที่ไม่ตัดสินตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมาก็คือกุรอาน ฟะอุลาอิกะฮุมุลซอลิมูนชนเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ก็เป็นบุคคลหนึ่งในบุคคลผู้ที่อาธรรมนะครับหรืออีกอายะหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องสอดคล้องเหมือนกันนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮุ ฟะอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรูน ดังนั้น ผู้ใดก็ตามเนี่ย ไม่ตัดสินตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาก็คือกุรอานฟะอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนดังนั้นเนี่ยขอเป็นบุคคลหนึ่ง ที่เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอมาอัพนะครับ ถ้าสิ่งใด ที่ผมพูดไปเป็นสิ่งที่ผิดผมก็ต้องขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าสิ่งใดที่ผมพูดเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูก ก็ขอให้เป็นฮิดายะห์เป็นทางนำให้แก่ตัวของผมเองและพี่น้องทุกท่านนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์